ล่าสุดผู้นำรัสเซียประกาศจะนำเอาขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ไปประจำการในกองทัพภายในสิ้นปีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ และขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ว่านี้เนี่ยนะคะมีศักยภาพสามารถยิงโจมตีได้ถึงดินแดนของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ วลาดิเมียร์ ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียนะคะพูดถึงเรื่องนี้ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์กับนักเรียนนายร้อยที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยทหารค่ะ แต่คุณผู้ฟังคะถ้าเราพิจารณาถ้อยแถลงของปูตินดีๆ จะรู้สึกได้ว่านี่คือการส่งสารไปถึงชาติตะวันตกด้วยค่ะ
Сегодняшние офицеры и солдаты России – наследники поколения победителей.
ปูตินกล่าวว่าเขารู้สึกภาคภูมิใจกับทหารที่เข้าร่วมในปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครน
Многие исполнители защищают Донбасс неонацистов,
พวกเขาทำหน้าที่ด้วยความกล้า หาญมีความเป็นมืออาชีพเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงตอนนี้รัสเซียกำลังเผชิญหน้ากับภัย
отстаивают мир и безопасность.
คุกคามและความเสี่ยงรูปแบบใหม่
Мы будем и дальше развивать и укреплять наши вооруженные силы.
รัสเซียจะต้องพัฒนาและเสริมศักยภาพ ของกองทัพให้แข็งแกร่ง
Планируется, что до конца года первый такой курс
โดยให้สัญญาว่าจะ นำขีปนาวุธข้ามทวีป
станет на боевой
RS-28 ซามัตหรือที่มีฉายาว่าซาตาน
Прямо за
2 เข้าประจำการในกองทัพภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
Она проходит через очередную, через
ขีปนาวุธซามัตนะคะก็จะช่วยเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพรัสเซียให้น่าเกรงขามมากขึ้นค่ะปูตินเคยกล่าวถึงขีปนาวุธรุ่นนี้เอาไว้นะคะบอกว่าจะทำให้ชาติตะวันตกต้องคิดใหม่หากจะใช้มาตรการแข็งกร้าวใดๆกับรัสเซียค่ะ ชามัตนั้นเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นล่าสุดของรัสเซียทำการทดสอบไปแล้วค่ะเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาสามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้ 10-16 หัวรบนะคะมีพิสัยทำการนะคะ 18,000 กิโลเมตรความเร็ว 7-12 มัคค่ะ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าเมื่อปล่อยออกจากฐานยิงในรัสเซียแล้วนะคะสามารถโจมตีกรุงลอนดอนของอังกฤษได้ภายในระยะเวลาแค่ 200 วินาทีหรือ 3 นาทีนิดๆเท่านั้น และก็สามารถโจมตีกรุงปารีสของฝรั่งเศสได้ในระยะเวลาเพียง 210 วินาทีรวมถึงยังโจมตีฟินแลนด์ได้ในเวลาเพียงแค่ 15 วินาทีเท่านั้นและนี่ก็คือความร้ายกาจของขีปนาวุธรุ่นนี้ค่ะ และแถลงการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะก็ระบุว่าสามารถเป็นขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดมีพิสัยทำการไกลที่สุดในโลกช่วยเสริมศักยภาพกองกำลังด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียค่ะ ส่วนการทดสอบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาขีปนาวุธซามัตทำลายเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 6,000 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำค่ะ ที่ผ่านมารัสเซียไม่เคยปิดบังโครงการพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีป แต่การทดสอบขีปนาวุธในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นเหมือนการส่งสัญญาณเตือนทุกฝ่ายว่าถ้าหากจะใช้มาตรการแข็งกร้าวใดๆกับรัสเซียเพื่อตอบโต้กรณีที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกยูเครนก็จะต้องทบทวนให้ดีค่ะเพราะว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่ของรัสเซียนั้นทั้งรองรับหัวรบนิวเคลียร์ได้และยังมีความเร็วเหนือเสียงอีกด้วย นอกจากขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่แล้วรัสเซียยังมีระบบขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยาน S-500 Prometheus ที่ได้รับการติดตั้งไปแล้วค่ะ ระบบนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยเรดาร์ค่ะทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายและส่งข้อมูลไปที่หน่วยบัญชาการนะคะซึ่งก็มีหน้าที่ระบุเป้าหมายและสั่งยิงขีปนาวุธ จากนั้นฐานยิงขีปนาวุธจะเริ่มดำเนินการโจมตีเป้าหมายค่ะโดยมีเรดาร์นำทางขีปนาวุธให้พุ่งตรงสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รัสเซียได้จัดเตรียมเอาไว้นะคะแสดงให้เห็นชัดเจนว่ารัสเซียคงไม่ยอมรามือในการทำสงครามในยูเครนง่ายๆค่ะ จากนี้ไปก็คงต้องรอดูว่าท่าทีของชาติตะวันตกรวมถึงท่าทีของวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนหากต่างฝ่ายต่างยังคงแรงเข้าหากันเราคงต้องทำใจค่ะว่าสงครามนั้นน่าจะยืดเยื้อไปอีกนานเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันนะคะเลขาธิการองค์การเนโต้เนี่ยก็เคยเตือนเอาไว้ค่ะว่าโลกนั้นจะต้องเตรียมรับสภาพกับความเป็นจริงนะคะว่าสงครามในยูเครนนั้นอาจจะยาวนานต่อไปอีกหลายปีค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตา